น้ำเงินโยกไปหลังน้ำเงินโยกไปหลังแดงทิ่มซ้ายไป ไปหลังยาวนะแดงทิ่มขวาไป เลิกไปค่ะเลิกไปค่ะเลิกแล้วค่ะเลิกไปค่ะยังไม่ยอมครับน้ำเงินยังไม่ยอมยังมีโต้มาอยู่ยังมาหน้าอยู่ น้ำเงินยังไม่ยอมนะสมาชิกน้ำเงินยังไม่ยอม แดงเดินไปถึงหัวไปแดงน้ำเงินโคมาน้ำเงินโคมาน้ำเงินโคมาอ้าวยังมีนะยังมีนะสมาชิก ยังมีพิษครับน้ำเงินยังมีพิษอยู่ยังไม่ยอมง่ายๆ เงินเดินมา เงินเดินมาแล้วมาอีกแล้ว แดงเวียงขวาไป น้ำเงินจุกมาเฮ้ยน้ำเงินพาน้ำเงินพาแดงเวียงมาน้ำเงินจุกมาน้ำเงินจุกแล้วพาดับพาดับจุกไว้ดับจุกไว้ดับจุกไว้น็อกได้ไม่ได้น็อกได้ไม่ได้ น็อกได้ไม่ได้น้ำเงินพาไปน้ำเงินข่มไปแดงพลิกมาหัวตรงน้ำเงินข่มอีกแล้วพลิกไปแล้วน้ำเงินจุกอีกแล้วพาอีกแล้วพาไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวแดงพลิกมาโอ้แดงพลิกมาอยู่บนเดียวน้ำเงินยกไว้แดงพลิกข่มไปแดงข้าไปน้ำเงินข่มมาโอ้โหชุดนี้มันครับชุดนี้มัน